เฮ้ย เดี๋ยว หนูยังไม่ทันตั้งตัวเลย
ไม่ทันตั้งตัวเลยโว้ย
โอ้โหโหเสียง
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้ my god แม่เจ้า
โอเค ทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับ kimkung คนเดิมแล้วก็กับช่อง phoenix เหมือนเดิมทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสู้กับบอส บอสตัวนี้ชื่อว่า Underworld Knight ซึ่งเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะโหดมาก ซึ่งมันอาศัยอยู่ใน Nether นะ คือมันจะอยู่ในปราสาท ซึ่งในปราสาทนั้นก็จะมีลูกน้องมันเต็มเลย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะฆ่าได้ยากมากทุกคนนะ แล้วก็แบบ มันถึกด้วยแหละ ก็บอสแล้วมันถึก
ใช่แล้วก็
ซึ่งตอนนี้ shader อาจจะแสบตาไปนิดนึง เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
หมู่บ้านกลางทะเลทราย ซาฮารา
ใช่อาวุธของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ของโฟมเวิร์กก็จะเป็นแบบสายแท้งสายกายภาพนะ แล้วก็ของเราก็จะเป็นแบบ แม่มด
ใช่ครับไอคิมเป็นคนเดียวผมใจเกาะแป๊บนึง
โฟมเวิร์กก็จะเป็นแบบโฟมเวิร์กก็จะเป็นอัศวิน
โอ้ยดูอ้วนเลยตัวอ้วนเลย
มี <laughs> ตัวอ้วนเลยเหรอ จริง
เนี่ย
แต่มันดูดีนะ การที่เราไป Nether ได้ก็ต้องมีประตู Nether ก่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาของ
ใช่
นี่เราก็เตรียมแบบพวก pickaxe มาด้วยนะ ไปสำรวจ map แล้วตรงนั้นก็น่าจะมันจะมีตรงบ่อลาวาดู มันจะมีบ่อลาวา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ถังตัดไม้ไม่ใช่อะไรหรอก เอาบล็อกมาตบ golem เดี๋ยวทำโต๊ะ craft ด้วยแหละ เอาเกลี้ยงเลยปะ เอาเกลี้ยงเลยปะ
แล้วแต่ได้หมด
โหโอเคโอเคนี่ฉันเจอตัวหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยายา
แล้วมาต่อ3บล็อกก่อนอะ
เฮ้ย เลยอุ้ยได้3อันพอดีโอ้ยเหมือนเตรียมมาเลยอ่ะ
อ้าวกำลังทุบตัวนี้อยู่เลย โอ้ยโดนฉันโว้ย
นี่มัน
เกือบไป
อุ้ยเห็นปะ อุ้ย เออนั่นแหละ
ทุกคนอาจจะขัดใจเนี่ยขัดใจนิดนึงนะครับผมพอดีว่าไม่เก่งเรื่องดาบเด้อ
ใช่ อันนี้ก็ไม่เก่งโอเคตอนนี้ก็ได้ถังมาแล้ว1อัน
จริงๆ
อุ้ยแต่ว่าของพี่เฮ้ยเอาถังเดียวก็พอปะ
แล้วเราก็เพิ่มมอดปลากลัวมาด้วยนะครับผมเพื่อให้สะดวกในการแบบเดินทางนะครับผม
ใช่คือแบบเวลาเราจุกบอสจะมาแบบว่าแบบหลบกลิ้งแบบ กลิ้งได้เห็นปะเออใช่ประมาณเนี้ย แต่ก็ว่ายน้ำก่อนเนาะอุ้ย
ซึ่งพี่ได้เล่นโรเพชินกับมันพวกนี้อยู่แล้ว
โปรโมทนี่คือต้องแบบ ต้องว่ายน้ำพอเราเดินบนน้ำเพราะว่าเรา ตัวแม่
ตัวแม่ตัวมัมเนาะไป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 
เดี๋ยวนะนี่ไงนี่จุดที่เราจำได้คือตรงนี้อุ๊ย Enderman โอ้ย creeper หนู อย่าอย่าอย่า นี่ฉัน item ฉันโกงกว่านะ creeper แกอยากเข้ามาโอ้ยเราต้องมีถังน้ำเปล่าด้วยนี่โอ้ยเดี๋ยวทำมาถังเดียวไง
จะให้เหล็กแกเยอะไปเยอะพอสมควรนี่ เลเซอร์ก็งั้นๆว่ะแก
ทำไมอ่ะ
จีเรจอด
<laughs> เลเซอร์กันงานประเดิมเสียงมันดังมากประเด็นนะฉันขอไปตักน้ำแป๊บ นี่ไงตรงนี้มีน้ำพอดี
จ้ะ นำจะบายทางนี้เคลียร์ monster เอาเลเวลพัง
แล้วก็ลืมบอกไปแล้วทุกคนคือ buff ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคือของเราก็จะเป็น buff ประมาณนี้นะก็เนี่ยประมาณนี้
นี่ของทำพี่
มีวิ่งไวนะแต่ของโฟมดจะไม่วิ่งไวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกิน
ของ
คือก่อนที่เราจะมาเล่นเราได้สำรวจ map มาด้วยนะว่ามีของตรงไหนบ้างเราก็จะได้แบบเหมือนจัดฉากเลยอะแต่ว่ามันไม่จัดนะมันเกิดขึ้นเองใช่ใช่
แล้วก็สงสัยว่าเราจะช้าเปล่าเราไม่ได้จ่ายนะครับผม
นี่ไงโอ้โหมันจัดฉากเลยเหมือนเตรียมมาเลยอ่ะอุ้ยแต่ว่ามันจะมี obsidian ที่เราไม่ได้ใช้อยู่อะ
คิมแกไหนอะ
ไอ้พวกนี่มดอยู่ดิ
อยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยอีนี่
โอเค โทษทีเคลียร์มันเพลินไปหน่อยมากลัวมีข้อดีข้อเสียโย่
โอ๊ย อือ อือ <chuckles> ลงรัวๆอะเฮ้ยเป็นน่าเกลียดอยู่นะพลังเนี้ยนั่นไงมาอีกแล้วหนึ่ง
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
โอ๊ย
เล็ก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 
อือ
มันจะโดน
โอ้โอ้โอ้ แต่มันโดนโอ้ต้องขุดบล็อกไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะจะไป Nether ได้
มันต้องใช้ที่ถ้ามันต้องอันนั้นของเพชรไม่ใช่เหรอเรามีแต่ของเหล็กอะ
ทำไมเราไม่เสก ไม่เป็นไรเราใช้ถังน้ำเอาก็ได้เรา genius โอ้ pickaxe อันนี้มันขุดยากว่ะทำไมเราไม่เสกเพชรมาวะ
จะไปรู้เหรอ
โอ้โหนั่นคือขุดนานเวอร์พี่เสีย Enderman อย่ามานะ
เออ อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
อย่ามาแต่ถ้าเราไม่เป็น
เราไม่มองตามมันก็ทำไมเราหรอก
Enderman นี่เหมือนคนในชีวิตจริงเราเลยเนาะคือมองหน้าทีเท่ากับหาเรื่องก็คือมาตบเลย โอเคโอ้กว่าจะพังโอเค แต่ด้านบนนี้ไม่ต้องอะไรเนาะเราต้องวางวิธีการทำ obsidian ยังไงด้วยการทำน้ำกับลาวาต้องวางน้ำก่อนหรือลาวาก่อน โอเคอ๋อนี่ไงโอเคโอ้ยได้อุ้ย มันก็ไม่ได้ยากเนาะไอ้ไอ้โอ๊ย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 
เปิด แกโจมตีไปแกโจมตีไปฉันขุดนี่อยู่เป็นการใช้งานเพื่อนที่ดีจริง creeper ตัวเดียวแกใช้พลังเวอร์วังเกิน
ยาก ท่าหนึ่งที่มัน damage แรงมากแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอันนี้ก่อน มันควรสูงประมาณไหนประมาณนี้ปะ
มันอีกบล็อกหนึ่งไหมอ่ะ
เออบล็อกนึงเหรอฉันว่าแค่นี้ก็ได้แล้วเพราะฉันว่าประตู Nether มันกว้างเกิน
อ่ะทีนี้มีอันนี้สี่บล็อกอ่ะ
บน netherrack
แกวาง แกวางเลยแกวางเลยเอาไปไปไป
เอ้าโอ้โห แล้วคือฉันอุตส่าห์เอาถังน้ำมา
อาสนา
อีบ้า มันมีให้อยู่แล้วเหรอ
มีให้อยู่แล้วปกติแกไม่รู้เหรอ
ไม่แต่บางอันจะไม่มีให้ไงบางอันก็จะมีแบบ Nether obsidian ประมาณหนึ่งสองประมาณแค่สองอันเอ้านี่ครบแล้วนี่แต่ว่าเราขาดอย่างเดียวคือไฟ
ก็มีอยู่ในกล่อง
เอามาจากไหนก่อน ฮะ
ก็มีอยู่ในกล่อง
อยู่ใน <chuckles> เออเลิศอีห่าคนดูบอกว่าอีนี่จัดฉากแน่จัดฉากแน่เออจัดฉากก็ได้ค่ะเจ๊
นี่ไง
อ่ะ
<laughs> โอเคพร้อมไหม
นี่คุณเจ๊คุณเจ๊
3
พร้อมพร้อมพร้อม
2ไป มันต้องหนึ่ง
โอเค โอ้ยเอาทิ้งไปเลยไอ้นี่ อุตส่าห์หาสรุปคือมันมีให้แล้ว โอ้ my god โอเคตอนนี้ภารกิจต่อไปคือเราต้องหาปราสาทของมันซึ่งปราสาทของมันเหมือนจะได้อยู่ในป่ามืดปะ
เดี๋ยวนะทำไมได้ยินเสียงแก๊ส
ป่ามืด มีแก๊สด้วยเหร
ได้ยินเสียงแก๊สนะ
อย่านะ ย่านะ
ทางนู้นมาจากทางนู้นหรือไม่ก็มาจากนี้
โอเคโอ้ยแต่สิ่งที่เราควรทำคืออย่าไปเปรี้ยวกับมันกับไอ้พวกนี้แล้วกันเนาะ
โอเค
เพราะว่าดูจากสภาพแล้วมันก็ โอ้ย โห
เสียงแก๊สอยู่ใกล้มากอ่ะ
จริง พอตกไปตรงนี้กว่า
ตรงไหนตรงง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีบ้า อีนี่อ๋อ
เกมไม่มีทองไง
อย่ามั่นลูกอย่ามั่น หนูมาตัวคนเดียวอยู่อย่ามั่นหนา โอ๊ย มีอะไรบ้าง โอ้โหตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันดูแบบเป็นที่รกร้าง เออเราจะเจอปราสาทของมันไหมเนี่ย โอเคนะคะทุกคนอุ๊ยเราเจอ
โอ้ยเซโซเซโอ้เนาะ
ตัวแทน โอ๊ยอี
skeleton
นี่จะสู้เหรอ จะสู้กับดาบเวทมนต์ฉันเหรอ อุ๊ยแต่ดาบนี้ค่อนข้างโกงเลยนะเพราะว่าตอนที่เราตีเหมือนมันเหมือนจะมีแบบ passive ที่มันแบบ ตีแล้วมันแบบ เหมือนจะมีอะไรออกมา
น่าสิอู้
โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเออเลิศนี่อุ๊ย ใช่ฉันหยุดเนี่ย
อ๋อโอเค เสียงโคตรน่ากลัวเลย
เสียงอะไรอะ
ฉันได้ยินคนเดียวแล้วไงวะ
ไม่นะ ตอนนี้ฉันปรับเสียงต่ำสุดมาก
ไอ้ป่า
คือรู้สึกว่า มันจะอยู่ในไบโอมนี้หรือเปล่าวะ นี่ไงเอ้ยเราเจอบล็อกเลยปะอ๋อคิดไปเองปะไม่ใช่โอ้โหแก๊สมดมีธนูปะต่อยไปเด้
อืม แกเป็นคนให้ธนูฉันเองนี่
เออต่อยโอ้โห
ว้าวอะ
เรียนเรียนยิงธนูมาจากไหนครับ
ไม่ได้ยิงนานแล้วค่ะปกติใช้แต่หน้าไม้เนาะ
โอ๊ยอุ๊ย โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยมดก็ยิงได้ มดมีบอทมะ
บล็อกก่อนไม่มีอ่ะมีแต่บล็อกอันเนี้ย สองอัน
เหรอ เออเดี๋ยว
โอเค
อ่ะ อ๋อ
thank you
เอาจริงทำไมเราไม่พกบล็อกมาด้วยวะ
นั่นดิ
นี่เราเจอเหมือนหลังคาบ้านเลยอะปราสาทมันปะ
น่าจะ
ปราสาทมันปะเนี่ย
น่าใช่ว่ะ
อุ้ยเจอกัน อุ้ยทุกคน
เจอง่ายนะอ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วอีวีน
โอ้ย เอาจริงง่ายไปปะเนี่ย โอ้แต่เรามด โอ้โหเราไปได้ไงเนี่ย เรามี slow falling ว่ะแต่มด เออไป ได้ไงก่อน หา
ฉันจะไปยังไงวะ
มด ลองขุดบล็อกแถวนั้นดูลองขุดบล็อกแถวนั้นดูต่อมาได้ปะ
จะพยายามต่อไปจะพยายามต่อไป เชโซแซไปเลยดิ รออะไร
โอ้แต่ โอ้โหแล้วคือแบบเราเจอง่ายเกินตรงนี้แต่รู้สึกว่าด้านในจะมีแบบ ลูกน้องมาด้วยเนาะใช่ไหมโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีบ้าโอ๊ยนี่ไงนี่ไง โอ๊ย โอ๊ย
ล่ะตอนนี้คิมกำลังจะเผชิญหน้ากับสองตัวนะก็เราช่วยดีไหมเนาะ
ทีมเมอร์ทีมเมอร์ ทีมเมอร์หรอ เอาจริงเรามาสู้บนหลังคาเนี่ยเราเลิศไปปะแกเราลงไปด้านล่างนี่จะมีบันไดอยู่ตรงนี้ มีบันไดตรงนี้
โอเคบันไดเนาะบันได
โอเคนี่ไง ใช่นี่ส่วนเราก็ <laughs> เราลงแบบเลิศๆอ่ะ
อืม
อุ้ยมดระวังอุ้ยอุ้ย มา โอ้ย โอ้ยจะตายไปเนี่ย
โอ้ยโดนฉันโว้ย
<laughs> โดนด้วยเหรอ
โดน
โดนด้วยเหรอ sorry ค่ะ sorry ซออูดซอดวง โอเคอุ้ยมดมดเดี๋ยวลองตบลองสำรวจรอบรอบก่อนไหม
โอเค
โอ้โหแต่สภาพนี้มันโอ้
ในข้างบนนี้มีอะไรมั่งเนี่ย ไม่น่ามีอะไร
ด้านบนมีอะไรบ้าง เพราะตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นที่ที่มันอยู่แต่เราไม่กล้าไปก่อนเรา panic มาก <laughs> เรา panic อ่ะ
โอ้อันนี้ กล่องเหมือนกล่องไม่มีอะไร
โอ้ เหรอ มีโอ้ยมีไหด้วยนี่
มีแต่ทาง
อุ้ย
อุ้ย
ได้ยินเสียงโอ๊ย
ตี
อะไรอ่ะโอ๊ย
เอ้ย
ไม่ได้ตีอีนี่จ้า โอ๊ย
เล็ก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 
โอ้โห
มันดาบมันเหมือนดาบที่ฉันใช้อยู่เลยอะ
เลิศไปปะ อะ
ไอ้ตรงนี้ที่เราต้องสู้กับเบิร์ดเปล่าวะ
ดับ ใช่เดี๋ยวเราสำรวจรอบตัวก่อนไหมเพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบ โอ้โหน่าเกลียดกับว่ามีลาวาตรงนี้น่าไปอุดบ้างเลยตรงนั้น
อืม
น่าหาอะไรไปอุดบ้างแต่ว่าเราคงทำไม่ได้แล้วแหละ
อืมจริง
เอ้า ฉันล่วงฉันล่วงว่ะ
ลงไปไหน
โอเค ไม่หรอก นี่ไหนเราอยู่ไหนละโอ้โหฉันอ
สำรวจอยู่
ยู่ตรงแถบ ฉันอยู่ตรงแถบหลังคาด้านนอกปะ โอ้โหข้างล่างเป็นลาวาแต่ลงไปก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าเรามี
เสียงแก๊สมาแต่ไกลเลย
อ๋อโอ้โห อ๋อ โอ้ยโอ้โหฉัน <laughs> นี่ถ้าเป็นโฟร์โมดนี่คงจะขิดแล้วนะเจออันเนี้ย
เจออะไรโอ้ย
บางทีจะมีห้องลาวา มดอะไรโอ๊ย อีนี่อีกแล้ว
โอเคเรียบร้อย แกใกล้ใช่เหรอฉันได้ยินเสียงแกอยู่
เออใช่ใช่โอ้ยมดฉันว่าลงมาสู้กับมันตรงนี้กว่าเนาะมดอยู่ไหนละ
อยู่ด้านบน บนหัวใจไม่ใช่แล้ว <laughs> โทษทีช่วงนี้ไม่มีมุกให้เล่นมันกร่อยอ่ะมันกร่อยจนไม่รู้จะกร่อยยังไงแล้วอ่ะ
<laughs> เออเลิศ <laughs> ไอ้ยมดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคแป๊บนึงจัดการตัวข้างล่างก่อน
มดแต่ว่ามันจะมี อันนี้ด้วยนะแต่ว่าแอปเปิลทองมันก็มีกันไฟให้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ต้องแล้วเออต้องกำจัดลูกน้องมันก่อน เหมือนฉันจะเป็น เออได้อยู่ <laughs> ได้อยู่คาถาฉัน
มีอีกไหมวะ นี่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 ข้างล่างข้างล่าง
แต่เสียดายฉันต้องมีมันต้องใช้มานา
ประหยัดบานาไว้ดีกว่านะ
เออมันมีมานาได้ปะ
มีอีกไหมวะ
ไม่มีมั้งอ่ะเดี๋ยวลองลงไปดูก่อน ลงไปปะ ฉันกลัวลูกน้องมันมาแกจะลงไปได้ไงนะ โอ้นี่ไง อาจจะยังนะตรงนี้
นี่มาแล้วพระเอกมาจนได้
โดนไปเนี่ย
ไม่โดนนะเพราะฉันจัดการไปก่อนแล้ว
<laughs> โดนไปเนี่ยโอเค
บรรยากาศแบบไม่ค่อยโอเคโอนเล
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ย
เฮ้ย เอ้าแล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเราเข้ามาในวงมันโอ้ยโอ้ยเราอะ
มดระวังระวังระวัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บ้าบ้าบ้า เดี๋ยว หนูยังไม่ทันตั้งตัวเลย
ไม่ทันตั้งตัวเลยเว้ย
โอ้โหโอ้เสียง มีเสียงป้องแป้งป้องแป้งด้วยรู้เลยว่า เดี๋ยว โอ้ my god
มันพังบล็อกได้มันพังบล็อกได้
แกเดี๋ยว โอ้โห
อุ้ยอุ้ย มาดิสายแทงมา
มดรอไปก่อนฉันไล่อยู่ฉันไล่เวทอยู่ มดตรงนั้นจะมีอุกกาบาตตกมานะเดี๋ยว
ได้แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
วะเอาอุ้ยมันตกมาโอ้ยมันตกโหลดใส่ตรงอื่นว่ะ โอ้โหแล้วคือสายเวทอะไรมันดูแบบ มดฉันว่าถอยก่อนถอยอ่อนไหมถอยก่อนดีไหมถอยก่อนดีไหมเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ถอยอยู่
มันตีแรงมันนี่นะ
ไม่ต้องห่วง โซแอปเปิลทองไว้เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยอีนี่ ยา
เล็งตรงหน้าผาเล็งตรงไอ้ตรงเกาะมัน
โอ๊ยอุ๊ยเออแต่รู้สึกว่าถ้ามันซีซีอ่ะถ้ามัน
อี
โอ๊ยอีนี่ โอ๊ยมดพามันตรงวงเข้าวงพามันเข้าวงพามันเข้าวง
เขาอยู่โอ๊ยมันเสียลูกน้องมา
โอ๊ยมัน โอ๊ยมานาหมดว่ะ
หมา ถอยไปตรงมานะถอยไปตรงมานะ
ไม่เป็นไรฉันใช้อันนี้ตอดมันก็ได้
อีกวีเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โฮดู สภาพคือแบบ
เอ้ย
เฮ้ยฉันใช้อันนี้ไม่ได้ว่ะใช้เวทไม่ค่อยได้เท่าไรว่ะ
อะไรของไอ้เจ้าพวกบ้าเนี่ย
ว้าวง่ายไปเปล่าเนี่ย
ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อน
โอเค ก็ ง่ายไปเปล่าเนี่ย ง่ายหรือว่าเราโกงไป
ไม่รู้ รู้เลยว่าไฟเยอร์ หรือบอสต่อไปไหมล่ะ แป๊บนึงหยุดอัดก่อนนะแป๊บนึงนะ
ก็โอเคนะตอนนี้เราก็กลับมาสู่โลกปกติเอ้ยมดมดโอ๊ยโอ้โฮ
ก็ติ เปิดมาก็เบิ่มบามนี่เลย
Oh my god ก็โอเคตอนนี้ก็อยู่ในโลกปกติของเราแล้วนะทุกคนนะซึ่งเราไม่ใช่หรอก ซึ่งเราก็จะแถมนะเพราะว่ารู้สึกว่าบอสตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะตายง่ายเกินซึ่งบอสตัวต่อไปนี่มันก็คือบอสSandworm นะซึ่งเป็นแบบหนอนทะเลทรายเองทุกคนนะซึ่งค่อนข้างที่จะ
ข้างหลังคิมข้างหลังข้างหลังข้างหลังแกฉันคิดว่ามันเริ่มมาแล้วว่ะ
โอเคอุ๊ย
แก
เออว่ะ Oh my god เดี๋ยวขอเข้าไปโอ้โอ้โอ้
ว้าย
โอ้โฮมี cutscene อีกแล้ว
โอ้ โอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้ my god แม่เจ้า
<laughs> มดเออสู้มัน มดระวัง
โอ้ย
โอ๊ย ฉัน เอออุ๊ยตรงนี้ฉันใช้อุ๊ยอุ๊ย เออโดนอุกกาบาตไปสิ
ฉันติดพิษติดพิษติดพิษ
โอ๊ยระวังนะแก อื้อ โอ้มันกัน damage เวทฉันด้วย
คิดว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
อุ๊ยมดมดระวังมันขึ้นไปหา
อ้า แล้วทำไมต้องเป็นอ้ว
บ้า อย่า มันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โฮมดสงสารมดว่ะ
เอามุมอ้วไปตัดด้วย
อื้อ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 เอาดิ มา อื้อ
อี
เอาอยู่ไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
แก มันตายง่ายมาก <chuckles>
จะได้อะไรมาด้วย
อุ๊ยอะไรอ่ะขอลองกดดิ
กดอะไรไม่ติดเลย
มันใช้
ไม่ติดอะ
ลองกดตีปกติลองกดตีปกติดิเผื่อมันจะเป็นแบบอาวุธให้ตีแรงขึ้น
พ่นพิษเปล่าวะ
เอ้ยแกลองเดี๋ยวใช้กับฉันดูดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดอุ๊ยอุ๊ยมดติดพิษ
ไอ้ขอโทษขอโทษขอโทษกินนมกินนมเอาไม่มีนมเลยว่ะลืม
บ้า โอเคไม่เป็นไร
ขึ้น
โอเคคลิปนี้
ขึ้น
ค่อนข้าง fail มัน fail ตรงที่มันตายง่ายเกินอ่ะมด
เออ
มันตายง่ายเกิน
ไม่ อ่ะ
แล้วคืออาวุธบางอาวุธฉันแทบไม่ได้ใช้อย่างเช่นอันนี้
ได้เลยฉันมองไม่เห็น
ฉันแทบไม่ได้ใช้
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาก่อนเถอะขอลอง
โอ้โห
พญาทะเลทราย ยังถูกเราปราบไปง่ายๆ ไอ้ตัวที่ก่อนแล้วก็ปราบง่ายคลิปนี้กี่นาทีวะ โอ้ยแล้วจะมาใส่ฉันทำเพื่ออะไร
โอ๊ย
มันโดนฉันอีคิม หรือว่าแถมสักตัวไหม
แต่ละตัวคือตัวอะไร
มีตัวอะไรมั่ง
เรานี่เองค่ะเรานี่เอง <laughs>
อีเวน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอาดิ
อาจจะยากนะ โอ๊ยไม่โดนโอ๊ย
ไม่โดนไม่โดน
แอปเกินเอ้ย อีอี โอ๊ย
เอาพอเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเลิกเลิก เลิกเล่นกัน
ฉันว่าถ้าเราฆ่าตัวไม่ตายหรอกก็โอเคทุกคนคลิปนี้ ไม่มีอะไรละ
ก็มันก็สั้นอย่างที่เห็นนะครับผมก็ขอจบเลยแล้วกันสองบอส
โอ๊ย
งั้นนะคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ไม่รู้คลิปทางนี้จะปล่อยตอนไหนแต่น่าถ้าเกิดว่า ตัดเสร็จก็น่าจะลงเลยแล้วก็วันที่ไลฟ์โลนะครับผมวันนี้ก็โลครั้งนี้ก็มีจันทร์ พฤหัสกับเสาร์นะครับผม
โอ้นะคะก็อย่าลืมไปดูโลของโปรโมทด้วยนะ
ครับผม